มาดิหนุ่มมาดิหนุ่ม มาดิหนุ่ม มาดิหนุ่ม เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อยกันหนกกันนะครับคุณผู้ชมเปิดคลิปมาก็ต่อยแม่งเลย เต้นก่อนเฮ้ยเฮ้ย เสียงดนตรีมันไง
ไป
ไปดิไปดิไปดิ
เอา
แล้วมึงจะลงทำไมเฮ้ย
ไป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 
พวกกัน มาตีเขาแต่ละตัวไม่สมประกอบเลย
เออ
เลยเป้าเลยเป้าเลยเป้า
มาเดียวก็ล้มแล้ว โอ้ ยเฮีย
เยอะนะเยอะนะ
เยอะ ลงมาลงมาเร็ว
เอาเลย
เฮีย มาดิหนุ่มมาดิหนุ่ม มาดิหนุ่ม มาดิหนุ่ม มาดิหนุ่มมาดิหนุ่มเอาวับไอ้เหี้ยวับ วับเฉย มาดิหนุ่มไอ้เหี้ย ง้างใจก่อนกูแล้วใจก่อนกูแล้ว เฮ้ยโทษโทษโทษเหี้ย เอ้ยเอาดิกระจอกว่ะไอ้หนุ่มกระจอก โอ้ เอาเหรอเอาเหรอหนุ่ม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 ไอ้จะมาตัดทำไมเพื่อน เหี้ยมาตัดกูเฉยเอาไง เอาไง เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง ไปไปมึงเอาเลยมึงเอาเลย มึงเอาไงหนุ่ม พลาดว่ะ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 เหี้ยกูพลาดแล้วกูพลาดแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมกูพลาดแล้วเหี้ย ไปเร็ว มาต่อยไม่ออกเลยคุณผู้ชม เหี้ยเหี้ย เหี้ยกูจะน็อกแล้วเพื่อน เพื่อนช่วยกูหน่อยเพื่อน
นี่มึงดูดิตีกันไม่พักไอ้เหี้ย
พักทำคุยเลยแหละไอ้เหี้ย กลับแล้วโอ้โห ไปด้วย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  ไปด้วย ไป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 
อุ้มกลับบ้านหน่อยอุ้มหน่อย เอาดีนั่นน่ะอันน่ะกระหนกเอาเลยนะเพื่อนโดนน่ะ
ไปไปไปใครจะกลับใครจะกลับเร็ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รอดูเหตุการณ์ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม เฮียต่อยไม่ออกหมัดไม่ออกเนาะ
สวยก็ดีกระจอกสวยก็ดีกระจอก
เฮ้ย อุ้มเพื่อนอยู่ไอสัตว์
ขึ้นรถดีระวังโดนใบเหลืองนะขึ้นรถดีโดนใบเหลือง
ไอ้เฮียแม่งขโมยรถเฉย
ไม่กระเพกเลยไม่กระเพกเลยไม่กระเพกเลย
ไม่กลัว
ไม่ใช่แล้วไม่กระเพกเลยเฮ้ย
ต่อยตั้งเยอะไม่กระเพกเลยเหี้ยพวกเนี้ย
<laughs>
พี่ลงก่อนนี้ลงก่อนนี้เดี๋ยวผม
นั่งแม่ง กูไม่เอาหรอก
ลงก่อนลงรถก่อนเลยครับ
กูไม่นั่งหรอก
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
กูไม่นั่งหรอกรถมึง เฮ้ยไปด้วยดิหนุ่ม <laughs> ไอ้เหี้ย ติดรถมั่วซั่วเลยไอ้สัตว์ อีกหมัดเดียวกูก็ล่วงแล้วไปกลับดีกว่า เย้
นาย
ว่าไงว่าไงว่าไง
นายมาขับไหมเรากระตุก
ได้ ทำไมกระตุกละนุ่ม หามาร์คโรงเรียน กลับดีกว่าโอ้โห เดือดเกิน แล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม